Just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view.
เพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำนะคะ DIY นะคะช็อคโกแลตมิกกี้เมาส์นะคะตัวดิสนีย์นะคะแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆน่ารักมากเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะนี่เราไปแกะกันเลย ในกล่องของเขานะคะก็จะมีช็อกโกแลตมาให้2อันนะคะเป็นช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็แม่พิมพ์นะคะ เราจะต้องเอาช็อกโกแลตตัวนี้นะคะไปแช่ในน้ำอุ่นนะคะ นี่นะคะเพื่อให้เขาแบบละลายตัวนะคะเพื่อนๆแช่ลงไปเลยค่ะ เขาบอกว่าให้แช่4นาทีนะคะแล้วก็นี่ค่ะจะเป็นแม่พิมพ์ ก็จะมีลายรูปตุ๊กตาน่ารักมากเลยนะคะเรารอให้ช็อกโกแลตละลายก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเทแม่พิมพ์กันต่อเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆพอได้เวลาแล้วนะคะช็อกโกแลตละลายแล้วนะคะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ โดยการใช้ตัวนี้ก่อนเลยค่ะนี่ เพื่อนๆจะใช้สลับกันก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้ตัวเดียวก็ได้นะคะเราจะเทลงไปเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เราได้แค่3อันนะคะเพื่อนๆช็อกโกแลตมันได้น้อยนะคะเรานำไปแช่ช่องฟิตเลยนะคะ15นาทีค่ะเพื่อนๆไปเลย
เพื่อนๆหลังจากเราเอาเข้า ตู้เย็นนะคะ 15-20 นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยทุกคน ว่าจะได้แบบไหน นี่ค่ะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆน่ารักมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะโอ้โห เดี๋ยวเราไปแกะตัวอื่นนะคะ นี่ค่ะ ว้าว โอ้โหนี่ค่ะเพื่อนๆน่ารักมากเลยค่ะ
ได้เวลาเราชิมช็อกโกแลตแล้วค่ะที่เราทำนะคะนี่เลยค่ะเพื่อนๆน่ารักมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองซื้อมาทำดูนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกัน EP หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ